สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับบีที่ลานสต็อก เอ็ม จี กรุงเทพสาขารัตนาธิเบศร์ค่ะ วันนี้บีพาทุกคนนะคะ มาเตรียมเบิกรถส่งมอบ MG EP Plus คันนี้กับบีกัน วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า นี้นะคะ ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เคสนี้นะคะ คุณลูกค้าทำอาชีพค้าขายออนไลน์ค่ะ อาชีพอิสระก็สามารถออกรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้ได้ คันนี้นะคะ EP Plus ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ สามารถวิ่งไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ถึง สามร้อยแปดสิบ กิโลเลย เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังอยากจะได้รถไฟฟ้าไว้ใช้งานนะคะ เคสนี้ก็เดี๋ยวไปส่งมอบคุณลูกค้ากันเนาะ อนุมัติไวภายใน สอง สัปดาห์แค่นั้นเอง ทุกอาชีพก็สามารถออกรถง่ายๆกับบีได้ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าได้ทั้งส่วนลดด้วย ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของประตูท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ในตัว แล้วก็กล้องบันทึกหน้าหลังแท้ของ เอ็ม จี ที่บีดูแลไปให้ พร้อมกับฟิล์มเซรามิกแท้รอบคันเลย เดี๋ยวได้ออปชั่นอะไร รอบคันสวยแค่ไหน เดี๋ยวพาไปดูรอบคันพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้รถไฟฟ้าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ได้ทั้งส่วนลดพิเศษนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ รายการของแถมจัดเต็มพร้อมกับ home charge แล้วก็ค่าติดตั้งด้วยนะคะ สามารถฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ ช่อง YouTube เอ็ม จี ดี ต่อใจนะคะ แล้วก็เพจป้ายแดง เอ็ม จี Freestyle ของ บี เพื่อรับโปรโมชั่นดีๆกับ บี ด้วย แล้วพบกันในวันรับรถนะคะ สวัสดีค่ะ